ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องเอกไรแล้ววันนี้เรามาอยู่กับเกม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยวันนี้เราก็อยู่กับเกมที่ไม่ใช่เกมแข่งรถนะครับแต่เป็นเกม เอฟ พี เอส ที่โคตรจะมันนะครับผมโดยการที่เราต้องอาศัยผิวไหวนะครับผมกระโดดโลดเต้นนะครับวิ่งนะครับผม free running ยิงอะไรประมาณนี้จะเป็นเกมที่โคตรมันเลยนะครับผมไม่แพ้เกมอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับตอนนี้เราตัวหน้าเกมนะครับก็จะมีให้เราใส่เลือกปืนตั้งมากมายนะครับมีปืนให้เราเลือกมากมายนะครับผมแล้วแต่คนจะถนัดเนาะมีทั้ง Rifle Assault Rifle Lightning Machine Gun นะครับ Shotgun แล้วแต่ที่เราถนัดเลยนะครับในแต่ละด่านเราจะสามารถเปลี่ยนปืนได้นะเราไปเริ่มกันเลยนะครับ go เอา อ๋อโอเคนะครับผมตอนนี้ นี่คือด่าน อุ้ยเหมือนเขาปรับใหม่ด้วยนะเนี่ยโอ้โห interface เปลี่ยนใหม่นะครับนี่คือด่านที่แบบว่าเราจะเปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆใช่ไหมอ๋อนี่ใช่เออใช่แล้วนี่คือการเกมนะครับผม เราจะเปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆนะ นี่นี่นะครับผมฆ่าได้ก็จะเปลี่ยนปืน อันนี้เป็น โอ้ นี่นะสังเกตได้ว่าจะเป็นการ free running อ๋อ เป็นเกมที่โคตรจะมันครับนี่นี่นี่ ตัวศัตรูก็จะเป็นตัวสีฟ้านะฮะอ่า อันนี้เปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆจนจะจนจบสุดท้ายก็จะเป็นมีดนะครับผม อุ้ยมันไม่ตายนี่นะฮะต้องใช้อาศัยนี่ช่วงชิง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตอนนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่น เอฟ พี เอส นะก็จะแบบแปลกๆนิดนึงนะครับโอ้โหตอนนี้ อุ้ยใครมันเอามีดมาฟัน เอออ่ะเรียบร้อยแตก โดยตัวเกมจะมีหลายเกมนะครับ ยึดพื้นที่อะไรก็มีนะ อืมโอเค แป๊บนึงตอนนี้ผมได้เป็นสไน สามารถกด Q กด E เพื่อ เอียงได้นะแต่ผมปรับ Q เป็นมีดนะครับผม แล้วแต่คนจะชอบเลยนะปรับตามใจชอบนะครับผม ผมจะใช้ปืนนี่แหละเป่าหัวพวกมันนี่เรียบร้อยนี่เป็นลูกซอง ถือโอกาสได้เป็นการลองปืนไปด้วยนะให้ทุกคนได้ดูว่ามีปืนอะไรบ้างนะประเภทไหนบ้าง ทำไมนะมันมีไฟขึ้นตลอดเลยวะ เหมือนเปลี่ยนท่าอันนี้ใหม่ด้วยนะครับผม โอเค นี่ทำไมมีแสงขึ้นด้วยเท่จัง อืม อืมโอเค อู้ โอ้ยปืนนี่ค่อนข้างดีนะ อุ้ยใครมันโผล่มาวะนะ ไปตอนนี้ผมเป็นปืนสั้น อุ้ย อ้าว มันไม่ตายครับ มันไม่ตายครับหัวหน้า โอเคตายแล้วได้เปลี่ยนปืนซะดิ แลมโบ้แลมโบ้แลมโบ้โอ้โหเรียบร้อย เออ อุ้ยผมตกอันดับแล้วผมไม่ได้ยิงใครเลยเพราะไอ้ปืนสั้นนั่นน่ะ โอ้โหโคตรปืน แต่เราต้องคุมเมาส์นะเหมือน พับจี Free Fire อะไรประมาณเนี้ย เอา Free Fire ลืมไป Free Fire ไม่คุม อุ้ยทีมมันเต็มเลยตายแล้ว ฝั่งมันเต็มเลยนะ ทุกคนอาจจะเมาหัวหน่อยนะครับเพราะเกมมันออกแนว free running นะ เออเป็นแบบเนี่ยผมได้บอกเลยว่ามันโคตรจำมันเลยนะครับอุ้ย อุ้ย snipe ตอนนี้เรียบร้อยฮะแพ้ฮะเพราะว่าทีมนี้สามารถฆ่าได้สามสิบสามตัวแล้วโอเคด่านนี้เราอาจจะไม่ถนัดนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันด่านต่อไปเดี๋ยวมันจะมีให้เราเลือกด้วยนะ Domination นี่ผมไม่แน่ใจเป็นยังไงอ๋อโอเคยึดพื้นที่โอเค Domination อันนี้ก็จะเป็นปืนของเรานะไม่ใช่แบบสุ่มปืนอีกแล้วไม่ใช่แบบเป็นปืนแต่ละรอบอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขอยึด B ก่อน โอเคตอนนี้ นี่ โอเคอุ้ยใครยิง โอ้ย ยึดพื้นที่ มีแต่ผมยึดคนเดียวเลยเนี่ยมันมาแล้ว เออ โอเคเรียบร้อย เลือดก็สังเกตได้ว่าเลือดจะเพิ่มนะถ้าเราไม่มีการปะทะนะ เลือดมันก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับผม ถือว่าเขาว่าเน้นบวกนะไม่ต้องเชิงยุทธศาสตร์ใดๆทั้งสิ้น บวกอย่างเดียวอุ๊ยระเบิดไฟ ระเบิดไฟของใคร ผมก็อยากเล่นเกมแบบนี้บ้างนะ เออไม่ได้มีแต่เกมรถนะครับ มีเกมมากมาย อืมอืมนี่สามารถอืมสไลด์มาเลยอ่ะ เออ เยอะละโอ้ตอนนี้เรานำโด่งเลยนะฮะ อุ้ยใคร ใครสอยวะเออ อันนี้มันเอามีดไล่จิ้มเลยไหม ตอนนี้เลือดเหลือน้อยละ อืมยิงระยะไกลอ่ะโอเคเพื่อนสอยละ ส่วนปืนอะไรที่เราอยากได้แต่ว่าเลเวลไม่ถึงก็ซื้อแม่งเลย บัดเด้ เออ มันมากันเยอะเชียวเราจะมาเปลี่ยนปืนกันเป็นนี่ละกันอันนี้ก็เป็นปืนเริ่มต้นอีกปืนหนึ่งที่ very good มากนะครับผม นี่ อุ้ยแม็กหมด ลืมไปนะอันนี้ผมแต่งเป็นแบบเน้นแรงไม่เน้นกระสุนเยอะปกติมันจะห้าสิบนัดนะแต่นี่ผมปรับแต่ง วิ่งนะครับวิ่งอย่างเดียวนะวิ่งแบบไม่มีวันเหนื่อย เฮ้ยมันเอาคาตานะมาเดี๋ยวเราจะใช้มีดจึ๊บ โอ้ย <laughs> สู้ไม่ไหววะ กระโดดสูงแค่ไหนก็ไม่ตายนะครับผมเน้น free running ยาวๆ โอ้ย โอ้ยจะตายจะตายเอื้อเรียบร้อย ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว เออให้มันรู้ซะมั่ง ไปยิงมาวะยึดเลย โอเคเป็นของเราแล้ว ต่อไปจุดเอ นี่เรา เราเปลี่ยนแม็กอยู่แล้วก็หลบมุมได้นะ ว้าปืนแรงกว่า จุด เอ ต้องเป็นของฉัน ถ้าเน้นหัวมันก็จะแรงขึ้นนะทุกคน เป็นเบสิกของเกมยิงปืนเนาะ แล้วก็เน้นไปที่หัวบ้างก็เดนะครับผม มันเล่น พี พี อยู่เลย ว้าปืนหมดซะก่อน โอ้โห เอาดิ อ่ะโดนระเบิด มันก็ไม่ได้โกงเลยนะ โอเคไม่ได้ใช้ซะดี ชนะแล้วนะครับโอเค ประมาณนี้ก็เป็นเกมแนวมันๆนะครับผมเอามาให้ดูแบบ สั้นๆนะก็สำหรับใครที่ อยากเล่นนะครับผมแนะนำเลยนะ แต่ เมื่อก่อนจะโปรจะเยอะแต่ตอนเนี้ยโปรจะไม่เยอะแล้วแบบเล่นยาวๆนะแบบเก็บเวลเก็บอะไรนี่เป็นเกมที่ดีใน Roblox นะไม่ต้องเน้นกราฟิกสวยๆนะเป็นพาสเทลแบบ เน้น free running ยิงกันอย่างมันเลยนะแบบนิ้วล็อกกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับคุณอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะก็บอกได้เลยนะครับผมจัดให้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เออถ้าเล่นได้นะเออสำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย